อาชีวะนครปฐมบ่มเพาะสร้าง แนะแนวทางสู่ศิษย์คิดอ่านเขียน มอบศาสตร์ศิลป์ด้วยยินดีที่ร่ำเรียน สู่เกษียณหกสิบปีที่ทำงาน ถึงคราวลาอาวรณ์ตอนจะจาก ความดีฝากผลงานย้ำนำชัยขาน น้อมพรเลิศประเสริฐสรรพร้อมบันดาล แก่ทุกท่านให้มีสุขพ้นทุกข์เทอญ
นางวีรวรรณ เลิกประวัติ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้า ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการบริหารทั่วไป วิทยาลัยการค้า บรรจุรับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันได้รับตำแหน่ง ครูชำนาญการ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมนางสาวช่อทิพย์ ศิริฤกษ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยครูนครปฐม บรรจุรับราชการ ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเมืองนครปฐม เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันได้รับตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม นางสาวอาภาพรแก้วนิด เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท สาขาวิชาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน รับราชการตำแหน่งพนักงานธุรการสอง ภาควิชาการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันได้รับตำแหน่งครูชำนาญการ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม นางสาวพิมพ์ใจพจน์สมพงษ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต ภาษาไทย วิทยาลัยครูสวนสุนันทา จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยศิลปากร ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันได้รับตำแหน่งครูชำนาญการ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม นายสมศักดิ์ชูพาย เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า ประวัติการศึกษา จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนวัดดอนยายหอม ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการ ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน นายสมพงษ์สุวรรณวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนวัดโรงเกวียนอุดมวิทยาราม ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการ ตำแหน่งนักการภารโรง ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันได้รับตำแหน่ง พนักงานขับรถยนต์ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม